ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณนะ คลอง ร.1 บริเวณ คลองวาดนะครับหมู่บ้านคลองวาดก็จะเห็นได้ว่านะ
น่ากลัวเนาะ
บริเวณโค้งนี้ก็จะเห็นว่ามีการ
ดูแบบขึ้นตรงนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ตรงนี้
น้ำนะฮะจำนวนมากนะมหาศาล แล้วก็บริเวณนี้มันจะไหลเชี่ยวนะเพราะเป็นลักษณะทางตรงเลยนะเนี่ยทางตรงแล้วก็โค้งมาบริเวณนี้จะเห็นว่ามาที่ ใต้สะพานนะ
ไปดี
มันดูอย่างนี้เหมือนอันตรายมากนะเหมือนกับมีการ ไหลแล้วก็กระทบกับต่อหม้อนะครับถ้ามันสุดขึ้นมาไหลก็คงจะอันตรายนะครับ แต่ว่านี่คือทำอย่างดีแล้วข้างล่างคงจะ เทปูนด้วยนะฮะทำให้มันไหลได้ตลอดเวลาไม่มีปัญหา นี่เป็นคลอง ร.1นะครับไม่ใช่คลองอู่ตะเภา ก็มาจากทางเข้ามาจากหน้าควนนะฮะแล้วก็ลงมา เรื่อยๆนะจะออก บายพาสออกไปทาง บางหยีคดยางหรือบ้านบริเวณนู้นนะครับ เข้าสู่ ทะเลสาบสงขลานะฮะ นี่ครับก็ประชาชนก็เพื่อนๆก็ให้ความ สนใจกันเยอะนะครับที่จะมาดูก่อนนะก่อนที่มันจะท่วมนะแต่ว่าดีที่วันนี้ก็ ฟ้าเปิดนะฮะ วันนี้วันที่30พฤศจิกายน2560ก็โครงการนี้ที่มีการขยายคลองครับนี่ครับระยะ ก็มาช่วยได้ มากเลยนะครับทำให้การขยายคลองรับน้ำได้เยอะอีกนะครับ เพื่อป้องกันโครงการ บรรเทาทุกภัยอำเภอหาดใหญ่ระยะที่2นะครับ แล้วก็ปรับปรุงคลอง ระบายน้ำคลอง ร.1เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมและเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ นะครับเราดูอีกฝั่งนะครับนี่มันเป็นรับโค้งของน้ำนะทำให้เกิดการเซาะตลิ่งนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับ บางทีมันก็เป็นน้ำวนก็ระวังด้วยนะครับ นี่บริเวณคลองวาดนะครับ เห็นว่ามีรถสัญจรอยู่ที่ ฝั่งนู้นนะเป็นสะพานก็คือสะพาน โคกเผาโคกเมาบ้านโคกเมานะครับเทินลพบุรีราเมศมองเห็นนะครับ นะครับบริเวณนั้นที่รถ10 ล้อวิ่งอยู่รถปูนวิ่งอยู่นะครับ เป็นสะพานอีกสะพานหนึ่งเป็นถนน ลพบุรีราเมศนะครับ บ้านโคกเมา บริเวณที่ผมอยู่ก็เป็นบ้านคลองวาดนะครับ บริเวณนี้ นะครับก็มาดูพี่คนนั้นนะครับมีการตัดหญ้าเอาไปให้งัวนะแต่ว่ามันก็อันตรายเหมือนกันครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับก็จะเห็นได้ว่าน้ำที่ไหลมาจากทาง ฝั่งด้านซ้ายของเรานะเชี่ยวมากเลยนะครับ น้ำไหลเชี่ยวก็มีประโยชน์มากนะทำให้เขาได้ไหลออกไปผ่านเมืองได้เร็วขึ้นนะครับ โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าในการดันเราไม่ต้องใช้เรือในการดันออกไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่อยู่บนฝั่งนะครับน้ำที่มาจาก ธรรมชาติที่ฝนตกนะครับ ขังไว้อยู่นะแล้วก็น้ำจากอาคารบ้านเรือนครับถือว่า ยังน้อยอยู่นะถ้าเปรียบเทียบกับน้ำที่มารวมกลุ่มกันนะครับ ผ่าน อำเภอหาดใหญ่นะครับดีนะครับเป็นโครงการนี้เป็นโครงการของพระราชดำรินะครับพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับที่ มีความคิดครับที่ถนนน้ำต่างๆครับไม่ต้องเข้าไปในเมืองให้บายพาสออกไปข้างนอกโดยการสร้าง คลอง ร.1 ตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นระดับน้ำนะครับแต่ว่าฝั่งนี้ไม่มีนะที่เป็นไม้ นะ รั้วบันไดขึ้นไม่รู้นะ นี่เห็นไหมครับบริเวณนั้น ระดับน้ำหรือว่า บันไดขึ้นนะครับก็สามารถทำได้ หลายทางนะก็คือบันไดขึ้นก็ได้หรือว่าสเกลของน้ำ ก็อย่าลืมครับกด Subscribe ติดตามผลงานทาง YouTube ด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยว่า วันนี้ก็ หาดใหญ่คงจะรอดไม่รอดครับก็ดูระดับน้ำ หลายตำแหน่งนะครับ ก็ชอบใจคลิปนี้ก็ช่วยแชร์บอกต่อเล่าต่อให้เพื่อนๆคนไหนที่ไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับลืมบ้านของตัวเองนะไม่สามารถมา กำลังทำงานอยู่นะครับในกรุงเทพก็ไม่สามารถกลับมาบ้านได้ก็ดูระดับน้ำนะเผื่อเขาจะ วิเคราะห์ว่าจะกลับบ้านดีนะครับหรือว่าไม่กลับดีนะฮะ ขอบคุณครับ เห็นว่านะครับน้ำไหลนะ <laughs> ยังไม่จบนะครับไหลตามโค้งแบบนี้นะโบ๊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 ะเป็นร่องน้ำ ก็มันไปกระทบฝั่งโค้งนี้ก็มาอีกโค้งนี้นะครับ ตอนนี้มีพี่เขามีการ ใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์นะคงยังมีปลาเยอะนะฮะนี่ มีการ ทอดแหนะ เอาดูขังอันนี้น้ำขาเข้ามากำลังออกไปนะ มาดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห เหมือนกับเรา ขณะนี้เหมือนกับผมนั่งเรือกำลังผ่านไปนะ นั่งเรือบนท้องทะเล เรามองไปด้านหลังนะ เห็นว่า ผักตบชวาหรือว่า นี่ครับมาแล้วผักต่างๆที่มันลอยน้ำมันก็น้ำมาจำนวนมากทำให้มันก็ไหลออกไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมว่าฝากแชร์ฝากบอกเพื่อนด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ติดตามผลงานทาง YouTube ด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ